สวัสดีครับ หนังสือการ์ตูนสำหรับทุกคนนะครับ อาจมีเรื่องราวความหลังการจดจำที่แตกต่างกันนะครับ เป็นเพื่อนวัยเยาว์เป็นแหล่งต่อเติมบ่มเพาะความฝันจินตนาการ แต่หนังสือการ์ตูนก็ยังเป็นสิ่งเชื่อมโยงเรื่องราว สร้างการเรียนรู้นอกเหนือจากความบันเทิงสนุกสนานนะครับ
ผมเขียนการ์ตูนให้เพื่อนๆอ่านเขียนการ์ตูนให้เพื่อนๆอ่านทุกๆวันทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับ กลับบ้านคือว่าด้านหลังสมุดการบ้านก็จะเป็นแบบการ์ตูนที่ผมเขียนสำหรับเอาไว้เพื่อนอ่านในวันต่อไปอะไรเงี้ย มีความสุขกับการวาดการ์ตูนแล้วก็การอ่านการ์ตูน ครับแม้ว่าในชีวิตความเป็นจริงเนี่ยจะมี เรื่องราวที่ไม่ได้ดังใจหรือว่า อะไรต่างๆมากมายที่ไม่ค่อยสวยงามแต่ว่าพอเข้าสู่โลกความเป็นการ์ตูนเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูสนุกสนาน แล้วก็เพลิดเพลินไปหมด
ทำไมถึงชอบการ์ตูน ขึ้นมาได้ว่า ชอบจากอะไรอ่านก่อนหรือเปล่าหรือว่าชอบวาดเลย
ชอบจากอ่านก่อนครับ เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆคือว่า คุณพ่อซื้อการ์ตูนมาให้อ่านการ์ตูนเรื่องแรกที่อ่านก็คือโดราเอมอน
ดูอ่ะ
ก็พออ่านโดราเอมอนปุ๊บเราก็ชอบติดนิสัยรักการอ่าน พอรักการอ่านปุ๊บเราก็ลองวาดตามเล่นๆวาดบนสมุดวาดผนังบ้าน <laughs> วาดอะไรเป็นโดราเอมอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
นั่นคือแบบจุดเริ่มต้นแบบว่า เริ่มจากอ่านก่อนแล้วก็วาด ส่วนใหญ่การ์ตูนตอนเด็กทางบ้านจะเป็นคนซื้อให้
จริงนะ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นอะไรเพราะว่า
อ้าวเหรอ
เหมือนว่า เหมือนจะบอกว่าจำกัดก็ได้นะ <laughs> จำกัดเนื้อหา
เขาอาจจะช่วยคัดกรองให้ใช่ไหม
ใช่ครับ สักนิดหนึ่งพอเริ่มอายุมากขึ้นหน่อยอาจจะเป็นเด็กประถม เราก็สามารถเลือกอ่านงานได้เองแล้วอย่างสมัยเด็กๆ ก็พวกดราก้อนบอล
ดราก้อนบอล
ใช่ครับตอนนั้นคิดว่าเด็กทุกคนน่าจะฮิตมาก
ครับ
พอนอกจากเป็นหนังสือการ์ตูนแล้วก็มีฉายเป็นแอนิเมชันทางทีวี
อือฮึ
ครับก็ตอนนั้นเด็กๆทุกคนก็บ้าดราก้อนบอล ผมก็เป็นหนึ่งในพวกนั้นที่ว่า
อือฮึ
ติดดราก้อนบอลแล้วผมก็เอามาวาด แต่ว่าผมไม่ได้วาดแค่เป็นรูปตัวการ์ตูนอย่างเดียวผมวาดเป็นช่องๆวาดแบบเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นก็เลยอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราแต่งเรื่องเอง
อืม
แต่งเรื่องเอง
คือเอา character ของดราก้อนบอล
ใช่ครับ อ่า
มาแต่ว่าให้พูดนู่นพูดนี่ตามบท
ใช่ให้ต่อสู้กันในแบบที่เราเป็นคนกำกับเองอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆที่โรงเรียนอ่าน
เออ เออ
แล้วเพื่อนๆเขาก็ชอบกัน <laughs> เพราะว่าเออสนุกดีนะ
เอ
อะไรเงี้ยเขียนไม่อ่านอีกสิอะไรเงี้ย
แล้วทีนี้พอเรียนสูงขึ้นสูงขึ้น
ใช่ครับ
จนเรียนถึงม.6 จบม.6 นะฮะ
อ่าครับ
ตรงเนี้ยเราตั้งใจไว้อย่างว่าเราจะเลือกเรียน ในอุดมศึกษาเรียนสาขานี้หรือเปล่า
อืม ช่วงนั้นยังค่อนข้างสับสนอนาคตครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราอยากเป็นอะไร
เออ
เราอยากเรียนอะไรที่เรารู้อย่างเดียวคือว่าเราชอบศิลปะ อ่า แต่ว่าถ้าเกิดจะไปเรียนศิลปะเต็มตัวเลยอย่างเงี้ยทางบ้านก็ไม่ค่อยเห็นด้วย เพราะทางบ้านเขาก็ค่อนข้างเป็นห่วงว่าเอ้ยเรียนพวกศิลปะจบมาทำอะไรกินอะไรเงี้ยเขาเป็นห่วง
อืม อืมอืม
ผมก็เลยเลือกทางสายกลางนิดนึงให้ทางบ้านเขารับได้ด้วยคือว่างั้นไปเรียนเข้ามหาลัยแล้วกันแต่ขอมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับศิลปะนิดนึง
อื ม
ก็เลยเลือกศิลปะศึกษา
อืม อ
ประมาณนี้ครับคือออกมาเขาอาจจะเป็นครูสอนศิลปะได้
ืม
ก็ทางบ้านก็เลยโอเค
อืม
คือเราเจอกันครึ่งทางประมาณนั้น
ก็คือพยายามเขาเรียกอะไรนะให้มันสมดุลกัน
ใช่ครับ คิดว่า เขียนการ์ตูนมันท้าทายกว่า <laughs> ท้าทายกว่าคือว่า
อืม
ผมกลัวเหมือนกันว่าถ้าเกิดผมไปเป็นครูเนี่ยผมอาจจะเป็น คนที่ เฉื่อยแฉะขาดแรงกระตุ้นในการทำงานหรืออะไรเงี้ย
อืม คืองานมันเหมือนซ้ำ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 กันทุกวันนะ
ใช่ครับคือกลัวกลัวที่จะเป็นคนที่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามอะไรเงี้ยซึ่ง
อ๋อ
ต่างกับเขียนการ์ตูนเขียนการ์ตูนนี่เราจะต้องคิดคิดอยู่ตลอดเวลาคิดเรื่องใหม่ๆใช้วินัยในการวาด
อืม
สร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลา
อืม
ซึ่งผมมองว่าการวาดการ์ตูนมันท้าทายกว่าเราได้คิดเราได้สร้างสรรค์ผลงานของเราอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลา
ผมก็สงสัยอย่างว่าทีเนี้ยทำไมการ์ตูน เราถึงต้องใช้ คล้ายๆกับ character หรือลายเส้นที่มันเป็นความเป็นญี่ปุ่นอะ
อ๋อ
เพราะจริงๆมันก็มีอเมริกาอเมริกันก็จะมีมาเวลอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
หรือว่าไทยเองก็เป็นพวกการ์ตูนเล่มละบาทอะไรเงี้ยแต่ทำไมเราถึงเลือกที่จะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัว
อ่า
character หลักหรือลายเส้น
เพราะว่า
การสื่อสาร
ส่วนใหญ่มาจากความชอบอะครับคือแบบว่าเด็ก ถ้าพูดถึงเด็กยุคนี้ส่วนมากก็อ่านกันแต่การ์ตูนญี่ปุ่น
อืม
เราเหมือนว่าเราโตมาเราได้อ่านเราได้ซึมซับมาจากการ์ตูนญี่ปุ่น ดังนั้นเราก็เลยเขียนออกมาใน ลายเส้นของการ์ตูนญี่ปุ่นซึ่งมันเป็น
อืม
เรียกว่าอิทธิพลที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราได้รับมาแล้วเราก็ตามเขาอยู่
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบยุคก่อนหน้านี้เด็กๆที่อ่านแต่พวกขายหัวเราะหรือว่าการ์ตูนเรื่องละบาทที่ไม่ได้อ่านการ์ตูนญี่ปุ่นถ้าเกิดว่าเขาเป็นนักเขียนการ์ตูน
อือฮึ
เขาก็คงไม่วาดมาในลายเส้นแบบการ์ตูนญี่ปุ่นแน่นอนผมว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราได้อ่าน สิ่งที่เราได้เสพในวัยเด็กมากกว่าซึ่งแต่ละยุคก็ไม่เหมือนกัน
อืม มันคือความประทับใจ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วอีกอย่างรูปแบบของการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
ก็เป็นรูปแบบที่สากล แล้วก็ค่อนข้างจะได้รับการยอมรับเป็นอย่างสูงจากทั่วโลกว่าการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยสามารถเล่าเรื่องแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆมาได้สนุกสนานเข้าถึงคนหมู่มากได้
อืม อืม
มากกว่าด้วยเสน่ห์ของ character ด้วยเนื้อหาที่ หลากหลาย รวมถึง กระบวนการทำงานของนักเขียน ที่ทำให้ ผลิตงานออกมาได้อย่างต่อเนื่องอะไรพวกนี้ครับผมว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เป็นสากลของการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ย น่าจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้นักเขียนการ์ตูนไทย พยายามที่อยากจะเขียนการ์ตูนให้ได้ญี่ปุ่น ประมาณนั้นนะครับเพราะญี่ปุ่นทำสำเร็จ เราก็เลยอยากจะเป็นอย่างนั้นบ้าง แต่ว่า <coughs> สำหรับการ์ตูนไทยต้องบอกว่าณ ยุคปัจจุบัน ส่วนใหญ่ที่นักเขียนการ์ตูนไทยเลือกแนวทางเหมือนญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเขาชอบแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนักเขียนการ์ตูนไทยหลายคนก็พยายามที่จะสอดใส่ บางสิ่งบางอย่าง อย่างพวก วัฒนธรรมหรือว่าเอกลักษณ์ต่างๆของบ้านเราลงไปในงานเพื่อให้งานเนี่ยไม่ดูเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่ลอกเลียนแบบจนเกินไป
อืมอืม
อย่างน้อยถึงลายเส้นเราจะเป็นแบบการ์ตูนญี่ปุ่นแต่ว่าถ้าเรามีตัวเนื้อหา
อืม
มีเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับความเป็นไทยของบ้านเราบ้างเนี่ย มันก็น่าจะช่วยฉีกออกมาจากเส้นทางที่เราเดินตามเขาได้บ้าง
อืมแล้วว่าอนาคตจริงๆวันหนึ่งไทยความเป็นไทยในลายเส้นญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
มันจะชัดขึ้นเรื่อยๆได้ไหมฮะ
มันจะค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆครับคือว่าช่วงแรกๆเนี่ย เราอาจจะตามรอยเขา จนแยกไม่ออกว่านี่การ์ตูนไทยหรือการ์ตูนญี่ปุ่น แต่เมื่อนักเขียนการ์ตูนไทยเริ่มนำเอาพวกวัฒนธรรมหรือว่าเอกลักษณ์ความเป็นไทยต่างๆใส่ลงไปในงานเนี่ย แล้วคนอ่านได้อ่านเรื่อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆฉีกเป็นแนวทางของตัวเองมาชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งผมว่าตรงนี้มันต้องค่อยๆใช้เวลาค่อยๆเป็นค่อยไป